ส่งแต่อีโมจิให้กัน อ่านอีโมจิก็ต้องเข้าใจเอาว่าอีโมจิแต่ละตัวมันแทนตัวใดเนาะ มันแบบใดเนาะ สื่อสารแบบใดเนาะ เนี่ย สิเป็นจั่งซั้นค่ะ แต่ว่าถ้าบัดนี้ก็พี่ยูเพิ่นก็ต้องการอยากให้เป็นคอมเมนต์นะคะ เพิ่นบ่ต้องการให้เป็นแต่อีโมจิที่จะส่งหากันค่ะ แต่ยายน้องเข้าใจตรงที่ว่าคือลูกสาวนี่ก็มีความคิดที่ดีๆ เอาตรงนี้มาเล่น มาเล่นก็จะได้ต่อตอบกัน ตอบกันตรงนั้นตัวนั้น ตอบกัน คอมเมนต์ก็จะไหล จะไหลอยู่ตลอดนะคะ นั่นแหละคือการซอยเหลือของลูกสาวนะคะ ลูกสาวจะซอยเหลือเจ้าบ้านแบบนั้น ถ้าเข้าไปนะคะ ให้เข้าใจตรงนี้นะคะ เข้าใจตรงนี้นะคะ ไอ้ลูกๆหลานๆหรือเพื่อนๆยายน้องทุกคนก็ได้เนาะค่ะเนาะ ถ้าสมมติว่าลูกสาวข้อยไปหยอก ไปหยอกกันแบบนี้ หยอกลักษณะนี้ก็คือลูกสาวหาเรื่องที่จะมาคุย ที่จะมาคุยเพื่อให้ต่อเนื่อง เพื่อให้มีเม้นไหลอยู่ตลอดเวลานะคะ ค่ะ แม่ก็ขอบคุณลูกสาวนะคะ ที่มาเล่นตรงนี้ แม่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อลูกเด้อ แม่บ่ได้คิดเรื่องจั่งซี้นะ บ่ได้คิด ค่ะ ทุกคนก็จงเข้าใจลูกสาวเฮานำเด้อค่ะเด้อ จ้า จ้า <laughs> กาสะลอง สวัสดีค่ะ กาลครั้งหนึ่งนะคะ จากกาสะลองนะคะ กาสะลอง กาสะลองนี่ เอ๊ะ ยายน้องเคยนี่อยู่ เคยติดใจอยู่ เดี๋ยว มันอยู่ในหัวใจอยู่จ้า กะว่าเอื้อยไปไสน้อ ตอนพรีเมียร์ออกตอนแลง นั่นล่ะน้องจ๋า เอื้อยเป็นจั่งซั้นล่ะ อาการมันบ่ดี อาการมันบ่ดี เอื้อยได้แล่นเข้ามา ที่แรกเอื้อยว่าสิบ่เข้าบ้านแล้วเด้ เมื่อวานน่ะ ตั้งใจว่าจะบ่เข้าแล้วเด้ เอ๊ะ บ่เข้าบ้านแล้วก็บ่ได้ฝากผู้ใด นั่นน่ะมันก็เลยเฮ็ดให้เฮากังวล เพราะว่าเฮาเคยอยู่เคยเฝ้าเนาะ ก็เว้าก็ขอบคุณลูกสาวเนาะ แต่ที่แนะนำ คือลูกสาวชบาเนาะค่ะ ลาวจะแนะนำว่าการที่เฮาเฮ็ดพรีเมียร์ คือให้เฮาใส่ใจบ้าน มันจั่งใดก็ให้ใส่ใจ อย่าทิ้งบ้านนะ คือลูกสาวแนะนำนะคะ เพราะว่าทางไอ้พี่ยู ทางยูทูบเพิ่นก็จะเบิ่งเฮาตรงนั้น เบิ่งว่าเฮาปล่อยพรีเมียร์นี่ เฮาจะสนใจกับบ้านเจ้าของบ่ บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วปล่อยทิ้ง คือจั่งเฮาปล่อยคลิปธรรมดาไปเลยน่ะ นั่นล่ะ เพิ่นก็มองเฮาคือกันว่าเฮาบ่ใส่ใจ เฮาบ่ใส่ใจกับคลิปของเฮา เฮาเฮ็ดแบบเฮาเฮ็ดปล่อยน่ะ มันได้คือกันค่ะ แต่ว่าพี่ยูเพิ่นก็จะไปประมวลตรงนั้นอีกว่า จะมีคุณภาพหรือบ่มีคุณภาพนะคะ นั่นล่ะคือพรีเมียร์นะคะ บัดนี้ก็จั่งเข้าพรีเมียร์เพื่อนน่ะ สิโดนปานใดยายน้องก็อยู่ เพราะว่าเพิ่นก็ว่า คืออยากให้เจ้าบ้านเพิ่นน่ะได้คลิปตรงนั้นให้มันมีคุณภาพ คือเพิ่นสามารถที่จะดึงเพื่อนอยู่นำได้ อันนั้นคือคุณภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ ที่เพื่อนอยู่นำ เป็นคุณภาพที่ยิ่งใหญ่ค่ะ นี่ก็คือลูกสาวสอนไว้นะคะ ลูกสาวสอนไว้ ก็ซึ่งก็สิ่งที่ดีๆนะคะ เฮาก็จงรับไว้เด้อค่ะเด้อ สิ่งใดมันบ่ดีก็เฮาก็ปล่อยวางไปเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆจ๋า อย่าเก็บมาใส่หัวใจนะคะ สิ่งที่มันบ่ดีนะคะ สิ่งใดมันบ่ดีเฮาก็ปล่อยไป สิ่งใดที่มันดีเก็บไว้ เก็บไว้แล้วก็เอามาเฮ็ด เอามาใช้ เอามาปรับปรุงนะคะ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกสาวบอกแล้วก็แนะนำในเรื่องการทำยูทูบนะคะ เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ดีมากๆ ซึ่งยายน้องบ่สามารถที่จะเข้าไปอ่านเอาเองได้ เว้าก็เปรียบเทียบใส่เจ้าของนี่แหละค่ะ ก็เว้ากับยายน้องก็ยังเว้าหลายเนาะค่ะ <laughs> ยายน้องก็พัดเว้าหลาย ก็เปรียบใส่ตัวเองนี่แหละค่ะ ว่าเฮาเข้าไป เฮาต้องการเข้าไปอ่านไปหยังซี้ มันเยอะ เยอะ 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 แล้วตัวหนังสือก็น้อยบัดเนี่ย มันบ่เหมาะสำหรับตัวเฮา อ่านแล้วเฮาก็บ่เข้าใจ อ่านได้อยู่ อ่านได้ทุกตัวนั่นแหละ แต่บ่เข้าใจ บ่เข้าใจ บัดนี้ก็ หลังจากนั้นยายน้องก็มาได้รับความรู้จากลูกสาวเนี่ยค่ะ จากลูกสาวชบา ดั่งดวงตะวัน แล้วก็ไปอ่านไปหยังมา แล้วเราก็ชอบอ่านเนาะค่ะเนาะ แล้วเพิ่นก็ตี เพิ่นก็เบิ่ง เพิ่นก็เบิ่งออก เพิ่นเข้าใจ คือสมองเพิ่นมันบ่แม่นสมองผู้เฒ่าคือเฮา เพิ่นมันสมองเด็กน้อยนะคะ เขาก็เลยจดจำตรงนั้นมา พอได้มาบอกมากล่าว สำหรับเฮา พวกเฮาอายุเยอะๆกันกะ ค่ะ ก็พอได้เป็นความรู้ เป็นความรู้สำหรับลูกสาวนะคะ ถ้าเวียนหัวก็หยุดก่อนปี้ซั่น <laughs> บัดนี้ว่า ขอโทษค่ะ